จะว่าไปแล้วนะคะ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน หรือรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากค่ะ หลายครั้งนะคะก็มีการยกประเด็นขึ้นมาว่าอยากที่จะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ หรือไม่แก้ตรงไหนอย่างไร ซึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ ในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ก็ถือว่ายังมีเรื่องดีอยู่บ้างค่ะ เพราะถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เปิดโอกาสให้ทางพรรคเล็กเข้ามาในสารบบการเมืองไทย ในขณะเดียวกันด้วยระบบคำนวณคะแนนเสียงของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เองค่ะทำให้ทุกคะแนนเสียงจะไม่ตกน้ำจึงส่งผลให้ได้มาซึ่งสสที่เราเรียกกันว่าสสปัดเศษเข้าสภาเป็นจำนวนมาก และในรายการเรื่องเล่าการเมืองใน อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาทบทวนความจำกับเหล่าสารพันพรรคเล็กที่มีอยู่ก่อนที่บางพรรคนะคะ จะจางหายไปกับกฎกติกาการเลือกตั้งใหม่ในครั้งหน้าก็เป็นได้ค่ะ เริ่มต้นกันที่พรรคประชาภิวัฒน์ของนายสมเกียรติสอนรำในฐานะหัวหน้าพรรคโดยในอดีตนายสมเกียรติเคยเป็นถึงอดีตสสปฏิริษีพรรคเพื่อไทย และยังเคยเป็นอดีตสวก่อนจะตัดสินใจตั้งพรรคของตัวเองในนามพรรคประชาภิวัฒน์ภายหลังได้รับเลือกตั้งไม่นานนายสมเกียรติก็ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งสสเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองห้าหกสอง เพื่อไปดำรงตำแหน่งผู้ช่วยของนายเทวัญ ลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคชาติพัฒนารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นค่ะต่อไปค่ะมาต่อกันที่พรรคพลังไทยรักไทยนะคะซึ่งพอฟังชื่อผ่านๆแล้วเนี่ยทำไมทำไมนะคะมันคลับคล้ายคลับคลาชื่อพรรคไทยรักไทยของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเหลือเกินซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะก็มีสิ่งที่ทำให้คิดเช่นนั้นได้ค่ะด้วยความที่นายคฑาเทพหัวหน้าพรรคมีความใกล้ชิดกับทางพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสมัยรัฐบาลของทักษิณชินวัตรจึงได้มีการเชิญตัวให้มาเป็นประธานกำหนดยุทธศาสตร์การหาเสียงเลือกตั้งของพรรคพลังไทยรักไทย มาต่อกันที่ตัวจี๊ดของเราบ้างดีกว่านะคะนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ขึ้นชื่อมาแบบนี้นะคะรู้แล้วค่ะว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้จักเขาอย่างแน่นอนนั่นก็คือพี่เต้พระรามเจ็ดของเรานั่นเองค่ะซึ่งสมัยก่อนนะคะก่อนที่พี่แกจะมาเป็นสสในทุกวันนี้แกก็ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรตั้งแต่การเลือกตั้งสสในเขตบางซื่อสังกัดพรรคประชาราชเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ก็สอบตกค่ะจึงได้หันออกมาเคลื่อนไหวร่วมกับภาคประชาชนในฐานะเลขาธิการภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันแห่งชาติก่อนที่ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะนายมงคลกิจหรือพี่เต้ของเราเนี่ยจะออกมาตั้งพรรคการเมืองของตนเองค่ะในนามพรรคไทยศิวิไลย์โดยมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคพร้อมทั้งมีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอีกด้วยต่อไปค่ะบุคคลต่อไปเป็นบุคคลในสีกากีนั่นก็คือพลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงอดีตนายตำรวจที่ผันตัวมาเล่นการเมืองโดยตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่เขาจะเกษียณราชการนั้นคือเคยขึ้นไปถึงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้ทำการจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นโดยใช้ชื่อว่าพรรคประชานิยมพลตำรวจเอกยงยุทธได้รับการเลือกตั้งให้เป็นสสสมัยแรกได้ไม่นานค่ะในปีพศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม เขาก็ได้ออกมาประกาศยุบพรรคประชานิยม และย้ายไปอยู่พรรคพลังประชารัฐก่อนที่ในเวลาต่อมานะคะก็จะได้ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐอีกค่ะเพราะว่าตามร้อยเอกธรรมนัสมาอยู่บ้านหลังใหม่อย่างพรรคเศรษฐกิจไทยที่ถือว่าเป็นสังกัดล่าสุดของเขาต่อไปค่ะพรรคครูไทยเพื่อประชาชนชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าครูไทยเพื่อประชาชนก็ไม่น่าจะแปลกใจอะไรนะคะที่หัวหน้าพรรคก็จะเป็นครูเช่นกันค่ะนั่นก็คือครูปรีดาบุญเพลิงอดีตเลขาธิการครุสภาโดยมีผลงานโดดเด่นในอดีตคือการเป็นผู้นำครูประชาบาลต่อสู้ปลดแอกครูประชาบาลให้ออกจากกระทรวงมหาดไทยจนในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะเขาก็ได้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อมาจนถึงปัจจุบันต่อมานะคะก็มาถึงคิวของนายพิเชษฐ์สถิตชัชวาลที่เรียกได้ว่าเป็นนักการเมืองรุ่นเก่ามากประสบการณ์ค่ะเพราะมีประวัติทางการเมืองมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ในฐานะสมาชิกพรรคกิจสังคมเคยลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสจังหวัดลพบุรีและจังหวัดเพชรบุรีแต่ก็สอบตกทั้งสองครั้งและลงสมัครอีกครั้งที่จังหวัดเพชรบุรีแต่เปลี่ยนมาอยู่กับพรรคชาติไทยแต่ก็สอบตกไม่ได้รับเลือกเช่นเดียวกันค่ะก่อนที่จะมาลงตัวกับพรรคความหวังใหม่และได้รับเลือกให้เป็นสสจังหวัดเพชรบุรีในที่สุดโดยเป็นสสในสมัยแรกเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยในช่วงรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรนายพิเชษฐ์ก็ได้รับเลือกให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในโควต้าพรรคความหวังใหม่ซึ่งในเวลาต่อมามีการยุบพรรคความหวังใหม่ควบรวมกับพรรคไทยรักไทยในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และได้มีการโยกให้นายพิเชษฐ์มานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการคมนาคมแทนก่อนที่ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นายพิเชษฐ์จะถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากการเป็นรัฐมนตรีเนื่องจากจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จรวมไปถึงห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเวลากว่า ห้า ปีภายหลังจากการโดนตัดสิทธิ์นะคะนายพิเชษฐ์เองก็ได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามพร้อมทั้งเคลื่อนไหวในด้านกิจการศาสนาอิสลามจนสามารถที่จะขึ้นไปถึงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยภายหลังพ้นช่วงเวลาการห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองนายพิเชษฐ์ก็ได้ออกมาตั้งพรรคสันติภาพไทยแต่ก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะจนกระทั่งเกิดการยุบพรรคพลังประชาชนเลยทำให้บรรดาสสและสมาชิกพรรคประชาชนเดิมค่ะต้องย้ายไปอยู่สังกัดใหม่อย่างพรรคเพื่อไทยโดยตอนนั้นนายพิเชษฐ์เองก็ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วยเช่นเดียวกันก่อนที่จะได้รับเลือกให้เป็นประธานโซนอันดามันของพรรคหลังเลือกตั้งปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งนายพิเชษฐ์ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ผู้แทนการค้าไทยในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายพิเชษฐ์จะทำการตั้งพรรคการเมืองใหม่อีกครั้งในชื่อพรรคประชาธรรมไทยแม้นายพิเชษฐ์นะคะจะถูกรับเลือกให้เป็นสสแต่ในปีพศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เขาและกรรมการบริหารพรรคก็ได้ตัดสินใจยุบพรรคประชาธรรมไทย ทั้งๆที่เขาเองเนี่ยก็เป็นหัวหน้าพรรคนะคะ และก็ย้ายซบสังกัดใหม่คือพรรคพลังประชารัฐมาจนถึงปัจจุบัน ต่อไปค่ะ ก็มาถึงคนคนนี้กันแล้วนะคะ ที่เรียกได้ว่าไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือคุณไพบูลย์นิติตะวันหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปที่ครั้งหนึ่งค่ะพรรคของเขานะคะ เคยถูกพูดถึงเนี่ยเป็นอย่างมาก เพราะเขาเองนะคะได้น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อมาปฏิบัติ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาทุกข์ร้อนของประชาชน ถึงแม้นโยบายพระธรรมนำการเมืองจะดูตลกปกฮาแต่ในด้านชีวิตการเมืองของเขาก็ถือว่าไม่ธรรมดาค่ะ ด้วยโปรไฟล์ในอดีตที่เคยเป็นถึงสมาชิกวุฒิสภาสองสมัย อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ อดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และอดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการป้องกันพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนา สภาปฏิรูปแห่งชาติ ก็เรียกได้ว่ายาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียวค่ะ ในด้านกฎหมายนายไพบูลย์ก็ถือว่าเป็นนักกฎหมายมือดีอีกคนนึงเลยนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือกรณียุบพรรคไทยรักษาชาติ ที่ตอนนั้นนายไพบูลย์ได้ยื่นหนังสือต่อกกต.คัดค้านพรรคไทยรักษาชาติ กรณีเสนอชื่อทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์มหิดลเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อของพรรคจนในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคประชาชนปฏิรูปของเขาเข้าไปทำหน้าที่ในสภาโดยมีนายไพบูลย์เป็นหัวหน้าและสสคนเดียวของพรรคก่อนที่จะทำการยุบพรรคประชาชนปฏิรูปแล้วย้ายไปอยู่พรรคพลังประชารัฐพร้อมทั้งขึ้นเป็นรองหัวหน้าพรรคที่ถือเป็นตำแหน่งล่าสุดของเขาในปัจจุบัน ต่อไปค่ะได้แก่คุณศิรัมภาเลิศนุวัฒน์ก็เรียกได้ว่าเป็นนักการเมืองหญิงคนหนึ่งคนเดียวในบรรดากลุ่มพรรคเล็กโดยเธอเป็นบุตรสาวของนายสัมพันธ์เลิศนุวัฒน์อดีตรัฐมนตรีและสสหลายสมัยนางสาวศิรัมภาเคยได้รับเลือกตั้งให้เป็นสสกรุงเทพมหานครเขตธนบุรีและเขตคลองสานที่ตอนนั้นเธอสังกัดพรรคไทยรักไทยเคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองมากมายตั้งแต่เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในสมัยของนายนพดลปัทมะเคยเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีในสมัยของนายสมพงษ์อมรพิวัฒน์จนในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จะย้ายไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยและทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการพรรคภูมิใจไทยจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เธอจะย้ายไปสังกัดพรรคใหม่ที่คุณพ่อของเธอได้ตั้งขึ้นมาในนามพรรคพลังพลเมืองไทยส่งให้เธอสามารถกลับมาเป็นสสได้อีกครั้งหนึ่งต่อมาค่ะก็ได้แก่คุณสุทินพิจารณ์นะคะหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่พรรคประชาธิปไตยใหม่เนี่ยนะคะก็ถือว่าไม่ใช่หน้าใหม่ทางการเมืองค่ะเพราะเคยส่งสสในสังกัดของตัวเองเข้าไปนั่งในสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วถึงสองสมัยคือในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทั้งสองครั้งพรรคประชาธิปไตยใหม่ก็อยู่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลทั้งสองครั้งก็มาถึงคนสุดท้ายของเราแล้วนะคะนั่นก็คือนายแพทย์ระวีมาชมาดลก็เป็นอีกหนึ่งสสค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่โดดเด่นในบรรดากลุ่มพรรคเล็กภายหลังลาออกจากราชการนายแพทย์ระวีก็ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคพลังธรรมและขึ้นไปถึงเลขาธิการพรรคพลังธรรมเคยเคลื่อนไหวทางการเมืองภาคประชาชนร่วมกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและกลุ่มกปปสต่อมาค่ะในปีพศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายแพทย์ระวีได้ยื่นขอจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นชื่อว่าพรรคพลังธรรมใหม่ โดยมีเขาเป็นหัวหน้าพรรคและได้เป็นสสในสมัยแรกในเวลาต่อมา นายแพทย์ระวีถือว่าเป็นสสที่มีความโดดเด่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นตัวตั้งตัวตีในการผลักดันใช้สูตรคำนวณสสปฏิริษีด้วยการหาร ห้าร้อย ที่ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่จะส่งผลต่อการเลือกตั้งในครั้งถัดไป นอกจากนี้นายแพทย์ระวียังเคยเคลื่อนไหวผลักดันให้เกิดพรบนิรโทษกรรมฉบับใหม่ โดยหวังจะใช้พรบฉบับดังกล่าว สร้างความสมานฉันท์ให้กลับคืนมาในสังคมไทยได้อีกครั้งหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายการเรื่องเล่าการเมืองใน อี พี นี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกลุ่มพรรคเล็ก และใน อี พี หน้านะคะ เรื่องเล่าการเมืองจะนำเสนอเรื่องของใครเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามสำนักข่าวการเมืองได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ